สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง อันนี้คือ ต้นแอปเปิ้ลน้อยพี่น้อง ย่างสองต้นที่มันใหญ่เนี่ย อันนี้ก็บ่ใหญ่พี่น้อง หนึ่งสองสามอันนี้นะ ต้นน้อยเพิ่นปลูกใส่บัวรอดดอก อันนี้มันใหญ่สองต้นเลย อีกต้นนึงเอาไปปลูกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นหมากหุ่งฮอลแลนด์พี่น้อง เพาะใหม่ อันเก่านะ มันเปื่อยตายเบิดพี่น้อง เพราะว่าหยังดินที่ซื้อมานี่ห้ามบ่ได้ผสมนะ เพาะบ่เลย มันก็เลยเข้มพี่น้อง อันนี้ไทยเฮียนเพิ่นเพาะเอาจักเพิ่นเพาะอย่างไร เห็นบอกมันเค็มรุ่นนึงนะอันนั้นก็รอดตาย อันนี้ก็จักสิรอดอยู่บ่พี่น้อง แล้วอีกต้นนึงที่ไปปลูกรู้สึกมันใหญ่กว่านี้จักน้อยพี่น้องเพราะว่าเราลงหลุมปลูกแล้วมันก็รากมันก็เดินดีกว่ากันเนาะ ต้นอัน ส้มโอทับทิมสยามยายสม เพาะเม็ดเองพี่น้องเรือต้นเดียวนี่แหละ มีแต่อันจากเพาะเองได้อันใดเพาะได้เฮากับเพาะไปนะพี่น้อง อีกต้นหนึ่งพี่น้องที่มาปลูก เอาไม้อันปักลัก ลมพัดเนาะ กัดมันโยกเยกเนี่ย เสียบไปน้ำยศพี่น้อง ระบบสายน้ำหยดนี่ต้นมันก็งามกว่าอัน ที่ยังอันอยู่ในถุงดำอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ใส่อย่างพี่น้อง เอามา รอรุ่นน้ำกันนี่แหละพี่น้อง
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ